Bounce.
ก็สวัสดีกันด้วยนะฮะท่านกำลังรับชมรายการ mama_ gamesTv นะฮะ แล้วตอนนี้เราอยู่เกม Minecraft นะฮะ ในเวอร์ชัน 0.4.0 นะฮะ และตอนนี้เราก็อยู่กับแมป SkyWars EP 2 เช่นเดิมนะฮะ
ไกวออะไรครับสกายบอครับผม
อ้าว Skyblock นะฮะ เล่น SkyWars ชินฮะ ไอต่อครับ ต่อเกมเมอร์ฮะ มานี่ ต่อฮะ มึงมานี่ก่อนฮะ มึงอย่าเพิ่งขุด มึงตามมึงมา แล้วมึงก็ขุดตรงนี้ออกฮะ <laughs> ขุดตรงรอบๆนี้ให้หมด ก็ได้ไปเล่นนอกรอบมานิดนึงนะฮะ ซึ่งคุณนารา3990นะฮะ เอาผมเรียกว่าคุณต้นกันเลยกันนะ ต้นไม้นะฮะ นักปลูกต้นไม้นะฮะ ระวัง creeper เกิดนะฮะ กูไม่รู้ด้วยนะฮะ
เอ้าเหี้ยไปตีกูเนี่ยซ่า
แกล้งคนไงเอ้า เดิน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  หักกันมากแต่โดดเอะเอะเอะ บ่วีแววเปลี่ยนแปลงไป
มึงว่าจะไป
ทำไมเราถึงเกิดพี่ต้นพี่รู้ว่าทำไมเราถึงเกิดแต่ตรงเนี้ย เพราะบล็อกไม่มีวันแตกมันอยู่แถวๆเนี้ย มันต้องมีสิ อ้าวไม่มีนี่ไงบล็อกที่ไม่มีวันแตก มันอยู่แถวๆนี้เว้ยเราเลยเกิดแต่แถวเนี้ย เดิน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  หักกันมากแต่โดแล้วบอกว่าวีแวว นะฮะก็นะฮะ กูรำคาญฮะกูรำคาญ <laughs> ก็นะฮะมืดนะฮะ โรย โอเค ตัดไม้เลยฮะทำลายป่าเอ้ย ไฟเรา ที่ไม้เรามีเยอะอีกแล้วใช่ป่ะ จริงจริงๆเราเผาก็ได้นะ เผา เผาเผา เผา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 ชาโคมาอีก ตอนนี้ทรัพยากรเยอะมากนะฮะซึ่งคุณต้นเป็นคนปลูกนะฮะปลูกเยอะเลย แล้วก็ก้านสติ๊กมาหนึ่งอันดิ ไม่มีให้กูเลยไงวะเนี่ย ปุ๊บโอเค ก็ปุ๊บปุ๊บโอเค แล้วก็ปุ๊บ
ได้อยู่เว้ย
แล้วก็ปักตรงนี้หนึ่งอัน ปุ๊บ แล้วก็วนมาตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็สว่างแล้วนะ ปักตรงนี้หนึ่งอันก็ได้อะ ต้นอ่อน ต้นอ่อนอีกแล้ว คือต้นอ่อนแม่งจะ drop เยอะมากเลยนะฮะ เดี๋ยวนี้ ต้นอ่อนมี31อันนะฮะ เอ้ย แอปเปิ้ล โอ้เย่ motherfucker เอาบัก เป็นไงต่อ ฝนไม่โดนมึงสักหยดเลยใช่ไหม
เหรอ
ฝนโดนมึงวะ
ไม่โดน
เออ กู
ถ้าโดนแล้วเป็นไรล่ะ
เปล่า แต่ถ้าเป็นแบบว่าที่ถ้าเราโดนน้ำแล้วมันจะเวียนหัว แล้วโดนน้ำฝนอะเป็นฝนกดอะไอ้เหี้ย ฝนกดแม่งเทพเลย อยู่ใต้ต้นไม้อย่างเดียวเลยฮะ โอ้ยเอาต้นอ่อนมาปลูกสิ ต้นอ่อนอีกแล้ว ปลูก เฮ้ยทำไมต้นอ่อนต้นนี้ยังไม่โตลงมาวะ ลงมา ลงมาอ้าวปลูกแล้ว พี่ต้นนี้พี่ปลูกพี่ต้นนี้พี่ยังไม่ตัดนะเนี่ย
เห็นไม่สวยดี เห็นไหม ตอนที่มันมีลายสวยมาก
นะฮะก็อยู่กับคุณต่อกับคุณต้นเช่นเดิม เพิ่มเติมเดี๋ยวบอกนะฮะ เฮ้ยหินเรามีพอยังวะผมอยากต่อไปเกาะนู้นอ่ะ
กูอยากเลย ตามจริงเราใช้ไม้ก่อน ใช้ไม้ต่อแล้วกัน
เฮ้ยพี่ไม้เราต้องใช้ทรัพยากรเยอะ เดี๋ยวพี่ตามตูดผมมาปะล่ะเดี๋ยวผมจะต่อไปแล้วเนี่ย
ว่าเดี๋ยวกูรอกูประมาณนี้ก่อน
เออ
โหล
โอเค นะก็ขออภัยด้วยนะคะเมื่อกี้เปิดแสงหน้าจอเฮ้ยแล้วเกาะอันนั้นแม่งอยู่ตรงไหนวะ
ขึ้นเลย มืดกว่ามองไม่เห็นแล้ว
เออ อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
เออนี่
พี่ต้นมันมีทอสอยู่ในนั้นอีก2อันน่ะพี่เอามาปักตามตูดผมได้ก็ได้นะ เอ้ย
มีเหลือแค่เดียวละ
เหรอ เออพี่เอาไม้เผาก่อนก็ได้ เผาทีละ1อันน่ะ พี่เอาไม้อ่อนอ่ะไม้ที่พี่ค้าเป็นแปรรูปแล้วเออ แล้วพี่ก็เอาไม้ที่ยังไม่แปรรูปอะเอาไปเผา ทีละ1จะพอเปล่าเนี่ย ผมว่าแม่งไม่พอแน่เลยพี่ เฮ้ยพอ
ไม้เราเยอะเว้ย
พอ จริงๆไม่ต้องปักก็ได้นะเราให้มอสเกิดก็ได้พี่ เอ้ยพี่ต้นเอาที่ขุดทรายมาด้วยไปเนี่ย
ไม่ได้วะจอผมจะทำเรื่องนี้
ทำไม
ที่ขุดทราย ที่ขุดดินธรรมดา ผมทำไม่ได้ทำไม่ได้
เฮ้ยทรายร่วง
เป็นไงบ้าง
ทรายมันร่วงไปหมดเลย โอ้โหแล้วกูจะเอาทรายไอ้แม่ย้อยช่างแม่งเหอะนะ ได้มาแค่อันเดียวไอ้เหี้ย เอ้าไอ้เหี้ย กูเริ่มเซ็งแล้วเนี่ย โอเค อ๋อ
อ๋อนี่
ได้นี่มาวะ
ได้แล้ววะ
ไอ้ต่อขุดหีบไปด้วย
จอจริง
เดี๋ยวก่อนแป๊บ
ได้แล้ว
ที่ได้แต่ไอ้นั่นอะอะไรวะ ต่อ ได้เอาขวานมาปะเนี่ย
เนี่ยเอาหา
ไอ้ต่อไม่ต่อ
อุ้ยเหี้ยเดี๋ยว
วางมาคุณเลย
พี่ต้นขุดมันจะได้เข้าตัวผมเดี๋ยวผมตกไปมันจะได้ไม่นั่น เอ้ยไม่เข้า โอ้ยเข้าตัวใครมั่ง
ไม่เข้าตัวใครเลย
ไอ้ช่างแม่งเหอะไม้เราก็มีเยอะละ นะฮะ ไอ้ตองมีหินอีกวะเนี่ย
นี่
เอาหินมาใส่กล่องดิ กูจะขยายพื้นที่แล้วเนี่ย เพราะกูอยากให้มอนเกิดไอ้ที่อาจจะได้มีสเกลตันเอาผงกระดูกมา ทำยาจริงๆเราสร้างบ้านด้วยหินตรงนี้ก็ได้เนี่ยพี่ที่ผมต่อมาเกาะทรายเนี่ย
โอ้ยเชี่ย
ทำที่ยืนให้กับไอ้นั่นไง อ่ะต่อไปแล้ว ไอ้เหี้ยต่อมันชอบบั๊กไอ้เหี้ย ตาย
ไปของไม่หาแล้วกัน ของอยู่ที่เดิม เดี๋ยวเข้าไป
ไอ้เหี้ย
นี่แล้ว สกินกูเฟียวอ่ะก็ได้อยู่ได้อยู่
มันดูจากบรรยากาศตรงนี้แล้วกดย่อแม่งโคตรสวยเกาะเราอ่ะ
น่ะแบบต้นไม้คุมๆนะด้วย
ได้
โคตรสวยอ่ะตรงที่กูมายืนอ่ะเกาะทรายอ่ะแม่งโคตรสวยอ่ะ สวยจัดเลยอ่ะ พี่ต้นจริงๆเราสร้างบ้านตรงนี้ก็ได้เนี่ย
เออ
สร้างบ้านไอ้ตรงเกาะนั่นเหรอ
เออ
เอาไปละ
เดี๋ยวมีหินเยอะๆก่อน
สร้างเลยเอาแบบเป็นคฤหาสน์ก็ได้
สร้างด้วยหิน
สร้างเป็นหินหลัง จะไป
เดี๋ยวก่อน นี่1 2 3 4 5ใช่ไหม1 2 3 4 5 ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวไปปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มีหินอีกว่าวะต่อ ถ้ายังไม่มีก็ปั๊มหินไว้ก่อนก็ได้เฮีย
เอามาอยู่เรื่อยๆกูขุดไม้
ส่วนผมคอยสร้างบ้านก็ได้พี่
จะ3 โมงแล้วไอ้เหี้ย
ต่อได้หินมากี่อันแล้วเนี่ย
8
8เอ้ย ต่อมึงขุดแล้วมึงออกมาก่อนดิ
อันนี้มึงได้มาไหนอะ คล้ายๆกับผู้ใช่ป่ะ
ฮะ
ใช่ไหมไอ้ผู้ใช่ป่ะ ที่เราได้มาเดียวกันนะ นี่นะ
ต่อมึงขุดหินแล้วมึงออกมาก่อนดิ
โอ้บัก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 
ขุดดิขุดหินดิขุดหินข้างบนดิ
รอ
ไอต่อมึงขุดหินกัน
25 อันหลังเห็นแล้ว
เออเอามาให้กูก่อนต่อใส่ไว้ในหีบอ่ะ โอ้โหเมื่อกี้ต้นอ่อนร่วงต่อหน้าต่อตา
กู ต้องการไม้ตอนนี้
ไม้เต็มเลยตอนนี้ต้องการดิน
ต่อออกมาก่อนต่อ
โอ้อิง
โทษ
โอ้ยอิงแม่งกูตายจ้ะ
แค่ตายไปเลยวะ
ของตกไงเฮีย
เดี๋ยวกูเอาของ
ดินเนี่ยแล้วที่คนที่ขุดโค้งอยากหาไปจ้ะ
เชี่ยก็ยังเอาจากกูก็ได้สัตว์
กูจะไปนั่งไปปิดตรงนี้จะเอาไปปิดตรงข้างล่างจะได้ขุด เร็วๆหน่อย
ใช่ไงนี่ไงกูอุดแล้วเนี่ย
ตรงที่ขุดอ่ะ
อยู่กับกู
สองอันอ่ะ
เฮีย อันเดียวสัตว์
ใช่
หินมี26อันเอ้า ให้อุด เฮ้ย แอะแอะ แล้วเกิดเที่ยอะไรวะเนี่ย ตรงนี้มันเป็นทางลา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  เตอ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  เป็น10ใช่ไหม โอเคครบ หินหมดแล้วไอ้สัตว์เฮ้ยตกเหี้ย กูตกไอ้ตรงทางเดินอ่ะพี่ต้นมึงเอาไม้อ่อนมาวางไว้ตรงนี้ทำไม
ไหนวะ
เนี่ย หีบเดี๋ยวเราค่อยขยายก็ได้นะจริงๆอ่ะ เดี๋ยวไอ้เหี้ยกูชอบเดินแล้วตกตรงเนี้ย
ใครก็ได้ทำป้ายให้กูหน่อยดิป้ายอะ
ไปแล้ว
ป้าย
สองอันสองอัน แล้วใส่ไม่หีบเลย
โอเคได้อยู่
ป้ายอะสองอัน
โอ้ยไม่พอ
แล้วก็ตรงนี้ขึ้น ก็นะฮะก็โอเค12 นาทีแล้ว
มีแล้ว
ช่างมัน
ตอนไหนฮะ ในหีบนะในหีบนะ
อืม
เราก็ต้องทำที่ขึ้นตรงนี้โอเค ได้ ได้
เดี๋ยวกู
ก็นะฮะ
ต่อให้หมด
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์กันด้วยนะ ไปแล้วบ๊ายบาย ไปแล้ว อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ เย้
เหี้ยเดี๋ยวก็ไปตก
ไปแล้ว <laughs> พี่ไปแล้วนะ